ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่หนึ่งสองสองหนึ่งมาตีข้าเสียสิ ลิ่นฉังเฟิงแม้จะดูไม่ได้เรื่องเมื่ออยู่ต่อหน้าเว่ยจวินมั่วแต่นั่นต้องดูว่าเทียบกับผู้ใดหากเทียบกับเว่ยจวินมั่วและอาจารย์อาเหวินยอดฝีมือเช่นนี้แน่นอนว่าตนด้อยกว่าแต่เทียบกับคนอื่นคุณชายฉังเฟิงกลับนับว่าเป็นยอดฝีมือที่หาได้ยากหากดูถูกเขาเพราะเขามักถูกเว่ยจวินมั่วกดขี่ละก็จะต้องโชคร้ายอย่างใหญ่หลวงเป็นแน่หลายคนเหล่านี้กลับไม่ได้ดูถูกเขาแต่ก็ยังโชคร้ายอย่างใหญ่หลวงครึ่งเคอต่อมาชุดของคุณชายฉังเฟิงยังคงเรียบร้อยสง่างามราวกับแม้แต่ชายเสื้อก็ไม่มีเศษฝุ่นเกาะด้วยซ้ำมองผู้คนที่นอนอยู่บนพื้นรวม ไปถึงลิ่นฉังอวินสองพี่น้องที่เบิกตาค้างด้วยสายตานิ่งเรียบ ลิ่นฉังเฟิงเอ่ยเฉยชาหากมีใครอีกก็เข้ามาพร้อมกันอย่าได้เสียเวลา ลิ่นฉังอวินใบหน้าเขียวคล้ำจ้องมองลิ่นฉังเฟิงอยู่นานไม่เอ่ยวาจาลิ่นฉังเฟิงเองก็ไม่สนใจไหวไหลหันหลังเดินเข้าไป ลมพัดเข้ามาด้านหลังริมฝีปากของลิ่นฉังเฟิงกระตุกยิ้มเย็นสะบัดแขนเสื้อไปด้านหลังโดยไม่หันกลับไปมองด้วยซ้ำผู้ที่ลอบทำร้ายกำลังลอยตัวอยู่กลางอากาศพลันถูกคลื่นพลังกระทบเข้าจนกระเด็นลอยออกไปชนเข้ากับกำแพงเตี้ยไม่ไกล เสียงเพลงดังขึ้นแรงๆและเสียงกระดูกหักทำให้คนที่ได้ยินรู้สึกเจ็บปวดไปด้วย ไม่ได้เรื่องลิ่นฉังเฟิงกวาดตามองผู้คนที่จู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้นมาบนหลังคาและพื้นที่ด้านหลังคนเหล่านี้ไม่ใช่ทหารเฝ้าคุ้มกันของตระกูลลิ่นอย่างแน่นอนขณะเดียวกันลิ่นฮูหยินและลิ่นฮั่นก็วิ่งนำคนเข้ามาอย่างทุลักทุเลยังไม่ทันเข้ามาใกล้พลันได้ยินเสียงแหลมของลิ่นฮั่นดังขึ้นสังหารเขาเดี๋ยวนี้ ลิ่นฉังเฟิงยกยิ้มขึ้นมาโดยไม่อาจห้ามได้รอยยิ้มเลือนหายไปเอ่ยคุณหนูตระกูลลิ่นช่างกล้ายิ่งนักลอบสังหารขุนนางขั้นสามของราชสำนักข้าเกรงว่าตระกูลลิ่นคงไม่กล้าเพียงนั้นกระมังต่อให้ไม่มีคนเห็นนะว่าลิ่นฉังเฟิงเข้ามาในจวนตระกูลลิ่นแต่คนที่รู้ว่าเขามาตระกูลลิ่นกลับมีไม่น้อยหากลิ่นฉังเฟิงไม่ได้กลับออกไปตระกูลลิ่นก็คงไม่อาจรอดพ้นไปได้ ลิ่นฮั่นใบหน้าตกตะลึงเห็นได้ว่านึกไม่ถึงเรื่องนี้เพียงมองไปยังลิ่นฉังอวินอย่างไม่พอใจลิ่นฉังอวินยืนมือไพล่หลังท่ามกลางกลุ่มคนถืออาวุธดูมีอำนาจควบคุมได้น่าเสียดายที่ศัตรูของเขาไม่ได้มีท่าทีว่าถูกกักขังมองไปยังลิ่นฮั่นจากนั้นหันมองไปยังลิ่นฉังอวิน ใบหน้าคล้ายจะยิ้มทว่าไม่ยิ้มราวกับกำลังท้าทาย ลิ่นฉังอวินเอ่ยเสียงเข้มในเมื่อพี่ใหญ่อยากพบท่านพ่อ เช่นนั้นก็อยู่ที่นี่เป็นเพื่อนท่านพ่อสักสองวันเถิด ลิ่นฉังเฟิงลูบปลายคางครุ่นคิดเจ้าหมายความว่าข้าจะไม่ได้เจอท่านพ่อหรือไม่ก็ไม่อาจออกไปจากจวนตระกูลลิ่นได้อย่างนั้นหรือ ลิ่นฉังอวินไม่เอ่ยวาจาใบหน้ากลับแสดงออกชัดเจนว่าสิ่งที่เขาเอ่ยมีความหมายเป็นเช่นนั้น ลิ่นฉังเฟิงถอนหายใจลิ่นฉังอวินหรือว่ามารดาของเจ้าไม่เคยสอนว่าสิ่งใดที่เรียกว่าคิดว่าตนเองฉลาดหรือ ลิ่นฉังอวินใบหน้าทะมึนเจ้าหมายความเยี่ยงไร ลิ่นฉังเฟิงเอ่ยคุณชายข้าเพียงกลับมาเยี่ยมตาเฒ่าเจ้ากลับแสดงท่าทีคิดต่อสู้เช่นนี้นี่ไม่ได้กำลังจะบอกข้าว่าพวกเจ้ากำลังวางแผนชั่วอันใดกันอยู่ใช่หรือไม่บางทีตาเฒ่าก็คงไม่สนับสนุนพวกเจ้ากระมัง ดังนั้นพวกเจ้าจึงไม่ยอมให้ข้าพบเขามิเช่นนั้นหากตาเฒ่ายอมช่วยพวกเจ้าจัดการกับคุณชายข้า ก็คงไม่เผยถึงจุดบกพร่องมากมายเพียงนี้เป็นอย่างไรนายท่านลิ่นก็รอบคอบกว่าคนหนุ่มอายุยี่สิบกว่าอย่างลิ่นฉังอวิน สีหน้าของลิ่นฉังอวินเปลี่ยนไปไม่น่ามองเป็นที่สุด สายตาที่มองไปยังลิ่นฉังเฟิงมีแววโกรธแค้นมากขึ้นลิ่นฉังเฟิงใส่แยยิ้มเจ้ารู้หรือไม่ว่ายายตาเฒ่าถึงไม่สนับสนุนเจ้า ลิ่นฉังอวินไม่ตอบลิ่นฉังเฟิงเอ่ยเสียงเย็นเพราะพวกเจ้ากำลังรนหาที่ตายอย่างไรเล่าต่อให้ตาเฒ่าจะโง่เพียงใดกินเกลือก็ยังดีกว่าเจ้าที่กินข้าวอยู่มาก ลิ่นฉังอวินยิ้มเย็นขึ้นมาเอ่ยลิ่นฉังเฟิงเจ้าไม่ต้องถ่วงเวลาหากเป็นปกติอาจมีคนตามหาเจ้าแต่ว่าวันนี้เกรงว่าคนจวนชูอ๋องก็คงไม่ว่างมาตามหาเจ้ากระมัง เจ้าคิดว่าบนโลกใบนี้มีแต่เจ้าหรือที่ฉลาดจะโทษก็โทษเจ้าที่กลับมาในเวลานี้ไม่ว่าเจ้าจะได้เจอท่านพ่อหรือไม่วันนี้ก็ไม่อาจปล่อยเจ้าไปได้ ลิ่นฉังเฟิงหัวเราะได้ดูเหมือนข้าก็ไม่ต้องไปถามตาเฒ่าแล้วว่ามาสิ พวกเจ้าคิดจะทำอันใด แน่นอนว่าลิ่นฉังอวินไม่มีทางบอกเขาเพียงโบกมือออกคำสั่งให้คนเข้าไปจับกุมตัวลิ่นฉังเฟิงลิ่นฉังเฟิงกวาดตามองพวกที่นอนอยู่บนพื้นไม่อาจลุกขึ้นมาได้ใบหน้าปรากฏรอยยิ้มแปลกประหลาดตวัดกระบี่กำจัดคนที่ขวางอยู่ตรงหน้าเคลื่อนไหวรวดเร็วเข้าไปยังประตูด้านหลัง ในห้องที่มืดสลัวร่างซูบผอมของนายท่านลิ่นนอนอยู่บนเตียงหายใจหอบที่กำลังดิ้นรนอยากลุกขึ้นมา แต่เห็นได้ชัดว่ากำลังป่วยอยู่จริงๆดิ้นรนอยู่ชั่วครู่สุดท้ายจึงล้มกลับคืนไปบนเตียงมองเขาที่อยู่ในสภาพนั้นใบหน้าเย้ยหยันของลิ่นฉังเฟิงมีความสับสนขึ้นมาหลายส่วนมองนายท่านลิ่นอยู่นานไม่เอ่ยวาจา นายท่านลิ่นได้ยินเสียงประตูเปิดออกและทิ้งความพยายามมองไปยังประตูอ้าปากขึ้นเนิ่นนานกว่าจะเปล่งเสียงออกมาได้ฉังเฟิง ลิ่นฉังเฟิงมองมือซูบผอมที่ยื่นมายังตนนิ่งเงียบไม่เอ่ยวาจา เพียงแต่เวลาผ่านไปไม่นานลิ่นฉังอวินพลันพาคนเข้ามาล้อมเรือนทั้งเรือนเอาไว้จนแม้แต่น้ำก็ไม่อาจรั่วไหลได้ แต่เพราะวรยุทธ์สูงส่งของลิ่นฉังเฟิงและนายท่านลิ่นที่ยังนอนอยู่บนเตียง จึงยังไม่ได้บุกเข้ามาในห้องทันทีเพียงหยุดยืนอยู่หน้าประตูจ้องมองบิดาและพี่ชายตรงหน้าด้วยสายตาเยือกเย็น ลิ่นฉังเฟิงพลันหัวเราะเสียงดังขึ้นมามองไปยังนายท่านลิ่นเอ่ยเนิบช้าเดิมทีตั้งใจมาเยี่ยมท่านและเอาสินสมรสของท่านแม่ข้าคืน ตอนนี้ดูเหมือนจะยังออกไปไม่ได้ง่ายๆนายท่านลิ่นกวาดตามองไปยังภรรยาบุตรชายบุตรสาวที่ยืนอยู่หน้าประตูสุดท้ายสายตาหยุดลงที่ลิ่นฉังอวินกัดฟันเอ่ยลูกเนรคุณ สายตาลิ่นฉังอวินพลันเปลี่ยน สายตาที่มองไปยังนายท่านลิ่นไม่มีความเคารพเชื่อฟังอย่างเดิมแล้วทว่าเต็มไปด้วยความโกรธแค้นชิงชังและไม่พอใจกัดฟันเอ่ยพี่ใหญ่มีหน้ามีตาแล้ว แน่นอนว่าท่านพ่อคงคิดว่าบุตรชายที่ไม่ได้เรื่องอย่างข้าเป็นลูกเนรคุณลิ่นฉังเฟิงหันกลับมา มองพิจารณาเขาด้วยท่าทีขบขันเอ่ยหรือว่าเจ้าคิดว่าตัวเจ้ามีประโยชน์นักหรือลิ่นฉังอวินหากไม่ใช่เพราะตาเท่านั้นรักของใหม่เกลียดของเก่าหากเจ้าไม่มีมารดาที่ล่อลวงและหักหลังคนเก่งอาศัยเพียงเจ้าไม่เพียงพอจะมาเล่นกับข้าหรอกนะ เจ้ามีความสามารถอันใดกันเล่าเพียงโชคดีเป็นข้ารับใช้เว่ยจวินมั่วเพียงเท่านั้นลิ่นฉังอวินเอ่ยเสียงเย็น ลิ่นฉังเฟิงกับพริบตาปริบเอ๋ข้าเป็นข้ารับใช้ของเว่ยจวินมั่วได้เป็นขุนนางขั้นสามเจ้าเป็นข้ารับใช้ของใครกันเล่าถึงได้ทุ่มเซนหาที่ตายเพียงนี้ เห็นได้ชัดแล้วมิใช่หรือว่าข้ามีสายตาที่เฉียบแหลมกว่าเจ้า อีกทั้งวรยุทธ์ข้าดีกว่าเจ้าอยากตีเจ้าเจ้าก็ต้องยอมให้ข้าตีง่ายๆข้าหล่อเหลากว่าเจ้า นี่เพราะมารดาของข้าสวยกว่ามารดาของเจ้า เจ้าอิจฉาก็ไร้ประโยชน์คุณชายข้าฉลาดกว่าเจ้าต่อให้ถูกมารดาของเจ้าให้ร้ายอย่างไร ข้าก็สอบผ่านเป็นจวีเหรินหนึ่งคนหนึ่งคุณชายฉังอวินผลการสอบซิ่วไฉสองของเจ้าออกมาแล้วหรือโอ้ข้าจำได้ว่ามารดาของเจ้าเอ่ยแล้วตระกูลอย่างเราไหนเลยจำเป็นต้องสอบจองหวนอย่างนั้นหรือข้าเข้าใจ นางกำลังปิดบังว่าลูกที่นางให้กำเนิดมาไม่มีความฉลาดอยู่มิใช่หรือเจ้าคิดจริงจังไปได้ห้าห้าสมน้ำหน้าที่ตอนนี้เจ้ายังว่างเปล่าอีกทั้งข้ารู้ว่าเจ้าอยากบอกว่าข้าโชคดีกว่าเจ้าใช่ข้าโชคดีกว่าเจ้าดังนั้นข้าจึงแข็งแกร่งกว่าเจ้าอย่างไรเล่าเจ้ามีข้อโต้แย้งหรือไม่มาตีข้าเสียสิ ผู้คนรอบข้างเหลือบไปมองลิ่นฮูหยินสี่แม่ลูกใบหน้าแดงก่ำขึ้นมาพยายามกลั้นเสียงหัวเราะอย่างสุดความสามารถแม้อยากจะตีแต่สิ่งที่คุณชายฉังเฟิงเอ่ยก็ดูจะมีเหตุผลนี่นา ความจริงลิ่นฉังอวินสามพี่น้องก็รูปโฉมไม่เลวแต่เมื่อเทียบกับรูปโฉมงดามของคุณชายฉังเฟิงกลับเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนจนไม่อาจปล่อยผ่านได้ ลิ่นฉังเฟิง ลิ่นฉังเฟิงยกมือหันกลับไปมองนายท่านลิ่นตาเท่า ท่านว่าตอนนี้ควรทำเยี่ยงไร ไม่รู้ว่าเพราะโกรธหรือไม่ครั้งนี้นายท่านลิ่นจึงดิ้นรนลุกขึ้นมาได้แล้ว มือที่ชี้ไปยังลิ่นฉังอวินสั่นระริกไม่หยุดลูกสารเลว ยังไม่แยกย้ายไปอีกเจ้ากิ๊ดจะทำอันใด สีหน้าลิ่นฉังอวินทะมึนกัดฟันเอ่ยท่านพ่อท่านต้องการชีวิตลูกจริงหรือ นายท่านลิ่นร้อนใจเด็กสารเลวเจ้ารนหาที่ตายเองอย่าเอาตระกูลลิ่นทั้งตระกูลไปรวมกับเจ้าไปตายร่วมกับเจ้ารอยยิ้มของลิ่นฉังอวินโหดเหี้ยมขึ้นอย่างไรท่านก็ไม่เชื่อข้าใช่หรือไม่ไม่เชื่อว่าข้าแข็งแกร่งกว่าลิ่นฉังเฟิงต่อให้เขากตัญญูท่านไล่เขาออกไปแล้วก็ยังเอาแต่คิดถึงอยากให้เขากลับมาแย่งของของข้าท่านอย่าลืมเสียหลายปีมานี้เป็นผู้ใดที่จัดการเรื่องในจวนแทนท่านเป็นผู้ใดที่กตัญญูต่อท่านอวินเอ๋อเห็นได้ลิ่นฮูหยินเองก็นึกถึงความเศร้าเสียใจตะโกนเรียกชื่อบุตรชายนายท่านหลายปีมานี้ข้าไม่มีความดีความชอบก็ยังมีความยากลำบากหรือว่าอวินเอ๋ออันเอ๋อและฮั่นเอ๋อไม่ใช่ลูกของท่านหรือฮือฮือ ลิ่นฉังเฟิงมองสีหน้าสั่นไหวของนายท่านลิ่นก่อนจะหัวเราะออกมาก็ดอกเอ่ยขึ้นเนิบช้าและครบนี้หรือพวกเจ้าเข้าใจผิดไปหรือไม่ลิ่นฮูหยินผู้ไม่มีคุณความดีแต่มีความยากลำบากยังให้ร้ายเด็กที่ยังไม่ถึงสี่ขวบสิบขวบเช่นข้าให้ข้าต้องมาคอยรับความผิดที่บุตรชายบุตรสาวของเจ้าก่อ ทำลายเส้นทางการสอบจอหงวนของข้าทำลายชื่อเสียงของคุณชายข้าเด็กตัวเล็กๆอย่างข้าถูกไล่ออกจากบ้านยังไม่เคยบ่นลำบากพวกเจ้าสี่คนแม่ลูกที่กินดีอยู่ดีอยู่ในจวนตระกูลลิ่นมีบ่าวรับใช้เป็นฝูงลำบากอย่างไรหรือ ลิ่นฮูหยินเสียงดังเจ้าเหลวไหล ลิ่นฉังเฟิงไม่สนใจคุณชายข้าไม่ได้มาเล่นละครกับพวกเจ้าและไม่ได้มาดูพวกเจ้าแสดงละครจะร้องให้จะคุกเข่าอ้อนวอนหลบไปเสียรอคุณชายข้าถามตาเท่านี้ก่อนค่อยว่ากัน ลิ่นฉังอวินใบหน้าทะมึนเอ่ยเสียงเย็นเจ้ายังคิดว่าจะออกไปได้หรือ ลิ่นฉังเฟิงแซงทำท่าทีตื่นตระหนกยิ้มตาหยีมองไปยังนายท่านลิ่นเอ่ยอ้อจริงสิเกือบลืมไปแล้วตาเฒ่า ลูกชายของเจ้าจะฆ่าข้าหากข้าตายอย่าลืมฝังข้าเอาไว้ข้างหลุมศพท่านแม่ ส่วนท่านต่อไปก็ไปอยู่กับแม่ลูกพวกนั้นเถิดอย่างไรมารดาของข้าก็คงไม่อยากเห็นหน้าท่านอีกแล้ว ได้ยินเช่นนั้นนายท่านลิ่นก็ตกใจ เมื่อครู่เขาอยู่ข้างในพลันได้ยินเสียงดังมาจากด้านนอกแม้จะรู้มาตลอดว่าลิ่นฉังอวินสามพี่น้องมีความสัมพันธ์ไม่ลงรอยกันกับลิ่นฉังเฟิงแต่ก็ไม่คิดว่าบุตรชายคนหนึ่งของตนจะสังหารบุตรชายอีกคนได้ความตกใจพรั่งพรูขึ้นมาจุกอยู่ที่ลำคอ คุณชายฉังเฟิงยังไม่อยากให้บิดาของตนต้องโกรธจนตายเดินเข้าไปสกัดจุดที่หน้าอกของเขายัดยาหนึ่งเม็ดเข้าไปในปากเขายาเม็ดนั้นเข้าไปพลันละลายทันทีรสชาติน่าสับสนยากจะบรรยายแต่เมื่อกินเข้าไปแล้วความเจ็บปวดที่หน้าอกพลันสบายขึ้นมามากร่างกายพลันมีชีวิตชีวาขึ้น นายท่านลิ่นเอนตัวพิงหัวเตียงเอ่ยเสียงสั่นฉังหวินฉังเฟิงเอ่ยเป็นเรื่องจริงหรือเจ้าเจ้าจะสังหารเขาจริงหรือ ลิ่นฉังอวินเอ่ยเสียงเย็นก็ต้องดูว่าพี่ใหญ่คิดจะทำอันใดหากพี่ใหญ่ฉลาดสักนิดลูกคงไม่ทำเรื่องสังหารเลือดเนื้อเดียวกัน ในเมื่อท่านพ่อคิดถึงพี่ใหญ่เพียงนี้ก็ให้พี่ใหญ่อยู่ที่นี่เป็นเพื่อนท่านสักกี่วันเถิดถือว่าเป็นความกตัญญูจากข้า เจ้าคิดจะทำอันใดกันแน่นายท่านลิ่นตกลงบนเตียงแรงๆอย่างอดไม่ได้แม้ตลอดหลายวันมานี้เขาจะพักรักษาตัวไม่อาจออกไปข้างนอกได้แต่อย่างไรก็ยังเป็นผู้นำตระกูลลิ่นสถานการณ์ตรงหน้าต่อให้เขาไม่รู้สิ่งใดเลยแต่ก็ยังพอดาดการได้ลิ่นฉังอวินกำลังทำเรื่องอันตรายเป็นแน่โกรธเพียงตนเองที่หลายวันมานี้ไม่อาจจัดการอันใดได้มิเช่นนั้นมิเช่นนั้น ลิ่นฉังอวินเอ่ยอย่างภาคภูมิใจ ทำเรื่องที่ทำให้ตระกูลลิ่นสามารถบอยบีขึ้นสูงได้อย่างไรเล่า ใบหน้านายท่านลิ่นทะมึนขึ้น ยามนี้ในจีนหลิงจะมีเรื่องอันใดที่ทำให้ตระกูลตระกูลหนึ่งโดยเฉพาะอย่างตระกูลลิ่นทะยานขึ้นสูงได้มีเพียงอย่างเดียวความชอบจากมังกร เจ้าเจ้าโง่หรือไม่หน้าอกที่เดิมทีคิดว่ารู้สึกดีขึ้นแล้วพลันกระอักเลือดออกมา นายท่านลิ่นแทบล้มลงบนเตียงชี้นิ้วสั่นระริกไปยังลิ่นฮูหยินเอ่ยสตรีโง่เขลาเจ้าไม่รู้จักเตือนเขายังยังปิดบังข้าพวกเจ้าต้องการทำลายตระกูลลิ่นใช่หรือไม่ ลิ่นฮูหยินไม่พอใจเอ่ยพึมพำยายนายท่านจึงเอ่ยเยี่ยงนี้อวินเอ๋อทำเพื่อครอบครัวของเรานะเจ้าคะคุณชายใหญ่จะดีเพียงใดเขาก็ไม่ยอมรับตระกูลลิ่นต่อให้อนาคตจะเป็นอย่างไรก็ไม่เกี่ยวอันใดกับตระกูลของเรามิสู้อวินเอ๋อที่เอาแต่คิดเพื่อตระกูลของเรา โง่เง่านายท่านลิ่นกัดฟันเป็นครั้งแรกที่รู้สึกเสียใจตอนนั้นยายจึงแต่งสตรีโง่เขลาเพียงนี้มาเป็นภรรยาไม่เพียงทำลายความสัมพันธ์ของเขาและบุตรชายคนโตยามนี้ยังทำให้ตระกูลลิ่นทั้งตระกูลต้องลำบากไปด้วย ลิ่นฉางเฟิงกลั้นขำแต่กลับไม่ปิดบังถึงความสนุกที่เห็นผู้อื่นต้องเป็นทุกข์ ก็โง่มิใช่หรือ นายท่านลิ่นจ้องเขาเขม็งชั่วครู่หันกลับไปหาลิ่นฉางอวินแม่ลูกเอ่ยเสียงเข้มข้าไม่สนว่าเจ้ากำลังทำอันใดหยุดเดี๋ยวนี้ไล่คนพวกนี้ออกไปกลับไปกักบริเวณสำนึกผิดเรื่องอื่นๆเรื่องอื่นข้าจะจัดการเองถือเสียว่าเป็นผลกรรมที่เขาแต่งงานไม่เลือกภรรยาแต่อย่างไรลิ่นฉางอวินเหล่านี้ก็ยังเป็นเลือดเนื้อเชื้อเชื้อของเขาจะทอดทิ้งไม่สนใจก็ไม่ได้อย่างมากอยากมากก็ละทิ้งสิ่งที่ตระกูลลิ่นมีอยู่ในตอนนี้อ้อนวอนขอชีวิตต่อฝ่าบาทสักครั้งเพียงแต่จะเอ่ยกับบรรพบุรุษของตระกูลลิ่นอย่างไรได้ เพียงแต่ความคิดนี้ของนายท่านลิ่นดูเหมือนลิ่นฉางอวินจะไม่ยอมรับเอ่ยอย่างโอหังท่านพ่อมาเอ่ยเรื่องนี้ในยามนี้คงสายไปเสียแล้ว ยามนี้ตระกูลลิ่นไม่ใช่ตระกูลลิ่นดังที่เคยเป็นอีกแล้ว ยามนี้ตระกูลลิ่นมีข้าเป็นคนตัดสินใจ เจ้านายท่านลิ่นโมโห ลิ่นฉางอวินเลิกคิ้วอย่างได้ใจโบกมือเอ่ยเชิญพี่ใหญ่ของข้าไปพักผ่อน หลายคนที่ดูแล้วมีวรยุทธ์ไม่เลวก้าวข้ามประตูเข้ามาเดินเข้าไปหาลิ่นฉางเฟิงที่อยู่ข้างเตียง ลิ่นฉางเฟิงหัวเราะเสียงทุ้มต่ำบอกว่าเจ้าโง่เจ้าก็โง่จริงๆลิ่นฉางอวินหรี่ตามองเขาด้วยความสงสัย เจ้าหมายความเช่นไร ลิ่นฉางเฟิงเอ่ยเจ้าคิดว่าเจ้าเก่งเพียงใดมีค่าพอให้คุณชายข้ามาติดกับหรือไม่หรือเจ้าคิดว่าคุณชายข้าโง่เหมือนเจ้า เล่นกับเจ้าชั่วครู่เท่านั้นได้ใจแล้วหรือเจ้าไม่ลองหันกลับไปดูเล่า ดวงตาของลิ่นฉางอวินหดเกรงสีหน้าแข็งกระด้างขึ้นมาจ้องมองไปที่ลิ่นฉางเฟิงเอ่ยทางที่ดีเจ้าอย่ามาเล่นลิ้นกับข้า ลิ่นฉางเฟิงยกมือทำท่าทางว่าเชิญตามสบาย หนึ่ง จวีเหรินคือคนที่สอบผ่านการคัดเลือกในระดับภูมิภาคเป็นการสอบรอบที่สองของการสอบจองหวนมีการจัดสอบทุกๆสามปีผู้ที่ผ่านการสอบรอบนี้จะได้วุฒิจวีเหริน สอง ซิ่วชคือการสอบจองหวนรอบแรกในระดับท้องถิ่นมีการจัดสอบปีละครั้ง ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่หนึ่งสองสองสองความขัดแย้งของพ่อลูก ลิ่นฉางอวินหันกลับไปสีหน้าพลันซีดขาว ไม่รู้ว่าบนต้นไม้ใหญ่ริมกำแพงมีชายชุดฟ้าผมเทามายืนกอดกระบี่หลับตาทำสมาธิอยู่ตั้งแต่เมื่อใดดูเหมือนจะยืนมานานแล้วแต่ผู้คนมากมายในเรือนกลับไม่มีใครรับรู้ถึงการมีอยู่ของเขา เหอคุณชายฉางเฟิงท่านเพียงกลับบ้านคงไม่ต้องต่อสู้ยิ่งใหญ่เพียงนี้กระมังบนกำแพงเตี้ยมีคุณชายรูปงามในชุดสีขาวนั่งอยู่ ลิ่นฉางเฟิงเองก็ไม่ออกไป เพียงโบกมือเอ่ยอย่างจนใจทำอย่างไรได้ ก็เพราะเป็นคนไม่ดีมิใช่หรือน้ำเสียงไม่ดังมากทว่ากลับส่งไปถึงนอกเรือนอย่างไม่ขาดตกบกพร่องลำบากท่านมาด้วยตนเองแล้วท่านราชบุตรเขย ชายชุดขาวก็คือว่าที่ราชบุตรเขยองค์หญิงหยงเฉินนั่นเอง ได้ยินคำเรียกขานนั้นสีหน้าของเหล่าลิ่นฉางอวินยิ่งดูไม่น่ามองมากขึ้นเจียนชิวหยางกลับไม่ได้สนใจอารมณ์ของเขาเติมเชื้อเพลิงเข้าไปในกองไฟโดยหยิบป้ายคำสั่งหนึ่งชิ้นออกมาเอ่ยเสียงเย็นคำสั่งจากชูอ๋องผู้ที่สำนึกผิดยินดีปรับปรุงแก้ไขถอยออกไปจากจินหลิงในระยะหนึ่งร้อยลี้ภายในเวลาสามชั่วยามหลังจากสามชั่วยามแล้ว ทหารสี่แสนปิดล้อมจินหลิงในระยะหนึ่งร้อยลี้หากยังมีชีวิตสังหารไม่มีการลดหย่อนโทษภายในสองวันหากมีเรื่องใหญ่อันใดเกิดขึ้นในจินหลิงเหล่าจอมยุทธที่ยังค้างอยู่ในจินหลิงสังหารให้สิ้น ได้ยินเช่นนั้นผู้คนอาวุธครบมือที่ล้อมชั้นในชั้นนอกสีหน้าพลันเปลี่ยนตระกูลลิ่นไม่ควรมีองครักษ์ที่มีวรยุทธ์สูงส่งมากมายปรากฏตัวขึ้นกระทันหันเพียงนี้คนเหล่านี้ต่างเป็นที่คนหามาใหม่ ความจริงส่วนใหญ่ต่างเป็นคนในยุทธภพ ลิ่นฉางอวินเอ่ยเสียงเย็นอย่าไปฟังคำเหลวไหลของพวกเขา ชูอ๋องไม่มีอำนาจนี้ เจียนชิวหยางยิ้มบางเอ่ยมีหรือไม่เจ้าลองดูก็รู้ได้ เมื่อมองป้ายคำสั่งสีดำที่แกว่งไกวไปมาอยู่ในมือเจียนชิวหยางหลายคนเริ่มหวั่นไหวขึ้นมาลิ่นฉางอวินไม่รู้จักแต่ไม่ได้หมายความว่าคนที่อยู่ตรงนี้จะไม่มีใครไม่รู้จักป้ายคำสั่งในมือของเจียนชิวหยางนั้นไม่ใช่ของจวนชูอ๋องแต่เป็นป้ายสั่งฆ่าของวังจือเซียว เนิ่นนานพลันมีหลายคนเริ่มเก็บอาวุธและกระโดดลอยตัวออกจากจวนตระกูลลิ่นไปชั่วครู่มีคนทยอยหนีหายออกไปเรื่อยๆพวกเขาเหล่านี้ไม่อาจเรียกได้ว่าเป็นยอดฝีมือเงินหนึ่งล้านตำลึงทองนั้นความจริงก็คงไม่มีส่วนของพวกเขาเพียงอยากมาชมความสนุกไม่แน่ว่าอาจเก็บได้เล็กๆน้อยๆในเมื่ออันตรายของการเก็บเล็กเก็บน้อยเกินที่คาดการเอาไว้ไม่รีบหนียังคิดเอาชีวิตตนเองมาทิ้งเพื่อคนอื่นอีกหรือเงินเป็นของคนอื่นได้แต่ชีวิตเป็นได้เพียงของตนเองเท่านั้น พวกเจ้าทำอันใดกลับมาเดี๋ยวนี้นะ เห็นคนเหล่านี้หนีหายไปลิ่นฮั่นจึงตื่นตระหนกสายตาที่มองไปยังเจียนชิวหยางพลันมีความหวาดกลัวเพิ่มเข้ามาเพียงแต่เมื่อได้ยินเสียงของนาง คนเหล่านั้นยิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว เพียงแต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะตื่นตกใจกับเพียงป้ายคำสั่งชิ้นเดียวและคำพูดไม่กี่ประโยค เรือนที่เดิมทีมีผู้คนแน่นขนาดยามนี้เหลืออยู่เพียงห้าหกคนเพียงแต่หว่างคิ้วของคนเหล่านี้แฝงไปด้วยความดุร้ายเห็นได้ว่าไม่ใช่พวกที่หนีหายเหล่านั้นจะเทียบได้เพียงมองเจียนชิวหยางก็มั่นใจอย่างน้อยในมือของคนเหล่านี้ต่างมีชีวิตคนไม่น้อยกว่าสิบชีวิตเป็นแน่ เจียนชิวหยางหยิบบัญชีรายชื่อออกมาจากหน้าอกเปิดออกดูจากนั้นหันไปมองพิจารณาคนเหล่านั้นชั่วครู่ก่อนจะเอ่ยซุนเว่ยมหาโจรตาเดียวแห่งอิทธิพลมืดทางใต้หลิวอูซินแขกจากบุปผาโลกา ปรมาจารย์ทั้งห้าจางหมู่บ้านหลงเจียงตงหวิน หลายคนที่อยู่ในจวนต่างมองไปที่เจียนชิวหยางด้วยความตกใจเอ่ยไม่คิดว่าเจ้าจะรู้จักพวกข้าได้ยินว่าเจ้าคือราชบุตรเขยอันใดนะ ในเมื่อเป็นราชบุตรเขยก็อยู่บ้านคอยเอาอกเอาใจองค์หญิงไปเถิดจะวิ่งออกมาฆ่าฟันเลียนแบบคนอื่นไปเพื่ออันใด เจียนชิวหยางไม่ได้โกรธยิ้มร่าคล้ายคุณชายใหญ่ตระกูลฉินอยู่หลายส่วนเก็บรายชื่อกลับเข้าไปในเสื้อพร้อมเอ่ยด้วยรอยยิ้มข้าไม่ได้เพียงรู้จักพวกเจ้าหลิวอูสวงก็ตายในมือข้า เจ้าคือฝัง มือสังหารกลุ่มดาวยี่สิบแปดของวังจือเซียวหรือเขาเพิ่งเอ่ยจบคุณชายหลิวในชุดสีขาวพริ้วไสวหนึ่งในไม่กี่คนที่ยืนอยู่ในนั้นพลันตกใจ ดวงตาร้ายกับจับจ้องไปยังเจียนชิวหยางราวกับจะถลนออกมา หลิวอูซวงที่เจียนชิวหยางใหญ่ถึงก็คือน้องชายฝาแฝดของเขาสองพี่น้องเดิมทีเป็นเทพนักเด็ดดอกไม้เพียงบังเอิญหลิวอูซวงไปเจอเข้ากับสตรีชาติตระกูลไม่ธรรมดายังทำให้สตรีผู้นั้นต้องฆ่าตัวตายครอบครัวของสตรีผู้นั้นไม่ยอมปล่อยเขา จึงแก้แค้นล้างความอับอายแทนบุตรสาวโดยให้ค่าหัวหลิวอูซวงสูงลิ่วถึงหนึ่งแสนตำลึงเดิมทีทั้งสองคนยังภาคภูมิใจในวรยุทธ์อันสูงส่งและการเดินทางไร้ร่องรอยของตนคนที่เคยเจอพวกเขาน้อยนักจะน่าเป็นกังวลทว่าเสนอค่าหัวยังไม่ถึงหนึ่งเดือนศีรษะของหลิวอูซวงก็ถูกส่งไปยังตระกูลนั้นแล้วและผู้ที่ลงมือก็ไม่ใช่ใครอื่นเป็นนักฆ่ามือดีอันดับต้นๆของวังจือเซียว ฝัง หลิวอูซินไม่กล้าแม้กระทั่งไปหาครอบครัวนั้นเพื่อแก้แค้นคืนให้น้องชายเพราะในช่วงนั้นขอเพียงเข้าใกล้ครอบครัวนั้นในระยะสามสิบลี้ก็ถูกคนของวังจือเซียวจับจ้องหวาดระแวงอยู่ สองสาม เดือนสุดท้ายหลิวอูซินจึงไม่กล้าคิดมากไปกว่านั้น จำต้องละทิ้งการแก้แค้นหนีไปอยู่ทางใต้ไม่คิดว่าจะได้มาเจอศัตรูคู่แค้นอยู่ในเมืองจินหลิงเวลานี้ยิ่งคาดไม่ถึงว่าอีกฝ่ายได้กลายเป็นราชบุตรเขยของแผ่นดินไปเสียแล้วความโกรธแค้นและริษยาพลันปะทุขึ้นมาในใจสายตาที่มองไปยังเจียนชิวหยางยิ่งดูเดือดมากขึ้น เจียนชิวหยางกลับไม่มีอารมณ์มาพัวพันกับคนเหล่านี้ยิ้มบางส่งสัญญาณมือให้ทหารกองปัญจทิศคุ้มกันเมืองในชุดเกราะอ่อนพลันกระโจนข้ามกำแพงเข้ามาและยังมีอีกหลายคนที่บุกเข้ามาทางประตูใหญ่ล้อมเรือนทั้งเรือนเอาไว้โดยแม้แต่น้ำยังไม่อาจไหลผ่านได้เจียนชิวหยางเอ่ยเสียงเข้มคุณชายฉังเฟิงคงไม่ปล่อยให้พวกเราสู้แทนท่าน ทว่าท่านนั่งชมอยู่ด้านในกระมัง เสียงหัวเราะของลิ่นฉังเฟิงดังออกมาร่างในชุดสีแดงพุ่งตัวออกมาจากด้านในหลิวอูซินและยอดฝีมืออีกคนคิดยื่นมือออกไปขวางทว่าพลันรู้สึกถึงพลังของกระบี่ที่พุ่งเข้ามาหลิวอูซินรีบดึงมือหลบกระบี่ของซิงเว่ยที่พุ่งเข้าหาโดยไม่ทันตั้งตัว ลิ่นฉังอวินกวาดตามองผู้คนที่อยู่ตรงหน้าเมื่อครู่ใครเป็นฝ่ายได้เปรียบไม่ต้องเอ่ยถึงแต่เพียงเวลาไม่นานสถานการณ์กลับพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือลิ่นฉังเฟิงเจ้าช่างกล้านัก กล้าดีอย่างไรนำกองปัญจทิศคุ้มกันเมืองมาบุกจวนตระกูลลิ่นโดยไม่ได้รับอนุญาต เจียนชิวหยางยิ้มร่าคุณชายลิ่นเข้าใจผิดแล้วข้าน้อยรับคำสั่งจากแม่ทัพหนานกงผู้บัญชาการกองปัญจทิศคุ้มกันเมืองมีคนร้องเรียนว่าตระกูลลิ่นคิดร้ายต่อขุนนางขั้นสามของราชสำนัก ดังนั้นจึงได้พาคนมา มองไปยังกลุ่มคนตรงหน้าเอ่ยพี่น้องกองปัญจทิศคุ้มกันเมืองล้วนเป็นพยานได้นี่ไม่ใช่ข่าวลืออย่างแน่นอนหรือว่าเมื่อครู่คุณชายลิ่นไม่ได้คิดทำร้ายคุณชายฉังเฟิงหรอกหรือ ลิ่นฉังอวินกัดฟันเขารู้ว่าตอนนี้เอ่ยสิ่งใดไปก็ไม่มีประโยชน์นับตั้งแต่เจียนชิวหยางนำกองปัญจทิศคุ้มกันเมืองเข้ามาทำให้จอมยุทธทั้งหลายตกใจหนีไปเขาได้พ่ายแพ้ไปแล้ว ยังรออันใดอีกเล่ายังไม่ลงมืออีกประกายความมุ่งมั่นปรากฏขึ้นในดวงตาของลิ่นฉังอวิน คนที่เหลืออยู่ไม่เหมือนกับพวกที่หนีออกไปราวกับนกแตกรังลิ่นฉังอวินยังเอ่ยไม่ทันจบหลายคนก็พุ่งเข้าหาซิงเวยเจียนชิวหยางและลิ่นฉังเฟิง เจียนชิวหยางบิดลำคอไปมาลอยตัวลงมาจากกำแพงตั้งแต่มายังจินหลิงยังไม่เคยต่อสู้อย่างมีความสุขเลยหันไปมองหลิวอูซินที่พุ่งเข้าหาตนเองด้วยความตื่นเต้น ลิ่นฉังเฟิงคนเดียวรับมือกับสามคนอย่างไรก็ยังเชี่ยวชำนาญยังมีเวลาตอบเจียนชิวหยางเจ้านึกว่ามีเจ้าเพียงคนเดียวหรือที่เป็นเช่นนี้คุณชายข้าเองก็เบื่อหน่าย ซิงเวยเองก็เบื่อหน่ายแต่ซิงเวยไม่ชอบพูด ดังนั้นจึงใช้การกระทำเพื่อแสดงถึงการเห็นด้วยของตนเพราะศัตรูมีไม่มากคนของกองปัญจทิศคุ้มกันเมืองเองก็ไม่อาจสอดมือเข้าไปได้ จึงทำได้เพียงจับตาดูคนอื่นๆไม่ให้ลอบหนีไปเท่านั้นอวินเอ๋อทำอย่างไรดีลิ่นหูหยินมองความวุ่นวายตรงหน้าแม้ยังไม่เห็นถึงผลแพ้ชนะแต่หากไม่ได้ตาบอดก็คงรู้ว่าใครเป็นฝ่ายได้เปรียบลิ่นฉังอวินดวงตาทะมึนกัดฟันแน่นไม่เอ่ยวาจาเขารู้ว่าตนเองพ่ายแพ้แล้วแต่เขาไม่อยากยอมแพ้ส่วนลิ่นฉังอันตัวสั่นเทาหลบอยู่หลังลิ่นฉังวินไปตั้งนานแล้วเดิมทีเขาก็เป็นคนไม่ได้เรื่องที่ไม่อาจรับความกดดันได้ หลังจากลิ่นฉังเฟิงโยนคู่ต่อสู้คนสุดท้ายลงบนพื้นกองปัญจทิศคุ้มกันเมืองที่ยืนอยู่ด้านข้างจึงเข้าคอวบคุมตัวคนเหล่านั้นเอาไว้คุณชายฉังเฟิงสะบัดแขนเสื้อหันกลับไปมองเจียนชิวหยางและซิงเว่ยจัดการคู่ต่อสู้ได้เร็วกว่าเขาเจียนชิวหยางยกมือขึ้นประสานเอ่ยด้วยรอยยิ้มคุณชายฉังเฟิงพระชายาบอกว่า เรื่องของตระกูลลิ่นให้ท่านเป็นคนจัดการขอรับ ลิ่นฉังเฟิงพยักหน้าหันกลับไปหาลิ่นฉังอวินพวกเจ้าไปเองหรือให้คุณชายข้าเชิญพวกเจ้าไป ลิ่นฉังอวินกวาดตามองเจียนชิวหยางและซิงเว่ยยิ้มเย็นอย่างโอหังไม่จำเป็นคุณชายข้าไปเองได้ ลิ่นฉังเฟิงพยักหน้าส่งสัญญาณมืออวินเอ๋อลิ่นหูหยินรีบร้อนคว้าแขนเสื้อของบุตรชาย ช้าก่อนเสียงลิ่นฮั่นดังออกมาจากด้านในลิ่นฉังเฟิงหันกลับไปมองพลันชะงักสีหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อยเจียนชิวหยางเองราวกับนึกอันใดขึ้นได้เอ่ยเสียงเบาคุณหนูหกลิ่นฉลาดยิ่งนัก ในห้องลิ่นฮั่นจับนายท่านลิ่นที่ใบหน้าซีดขาวเดินออกมา นายท่านลิ่นป่วยมานานไร้เรี่ยวแรงฝืนตัวถูกผลักเดินมาถึงหน้าประตูแม้แต่ธรณีประตูยังไม่ทันได้ข้ามแข้งขาพลันอ่อนแรงล้มคุกเข้าลงไป ในมือของลิ่นฮั่นมีกริชสั้นสีเงินสะท้อนออกมาจ่ออยู่ที่ลำคอของนายท่านลิ่นจนลิ่นหูหยินที่ยืนอยู่หน้าประตูกรีดร้องขึ้นมาด้วยความตกใจฮั่นเอ๋อเจ้าทำอันใด ไม่ว่าลิ่นหูหยินจะร้ายกาจเพียงใดอย่างไรนางก็เป็นเพียงสตรีในเรือนหลังอาศัยสามีและบุตรชายบุตรสาวใช้มีดจับสามีเป็นตัวประกัน สำหรับนางแล้วเป็นสิ่งที่ยากจะรับได้ ลิ่นฮั่นยิ้มเย้นเอ่ยท่านแม่ท่านคิดว่าลิ่นฉังเฟิงจะไว้ชีวิตพวกเราหรือตกไปอยู่ในมือเขามีแต่ตายเท่านั้น ใบหน้าซีดขาวของนายท่านลิ่นโกรธจนแดงก่ำริมฝีปากสั่นระริกเอ่ยลูกเนรคุณเจ้าเจ้ากล้า หุบปากลิ่นฮั่นราวกับระเบิดความโกรธแค้นทั้งหมดออกมาฟาดฝ่ามือไปที่นายท่านลิ่นหนึ่งครั้งหากไม่ใช่เพราะท่านหากไม่ใช่เพราะท่านใหญ่พวกเราจะเป็นเยี่ยงนี้หากไม่ใช่เพราะท่านมีใจ เอ็น เอ อี ยงใหญ่ข้าต้องแต่งกับไอ้หมูโง่ตระกูลจูนั่นด้วยหากไม่ใช่เพราะท่านอยากยกตระกูลลิ่นให้ลิ่นฉังเฟิงพี่ใหญ่จะต้องเดินเส้นทางอันตรายนั้นทำไมเอาแต่บอกว่ารักพวกข้า ท่านคิดแทนพวกข้าหรือไม่หากลิ่นฉังเฟิงเอาตระกูลลิ่นไปแล้ว พวกเราสี่แม่ลูกจะมีจุดจบเยี่ยงไรเป็นท่านที่บีบบังคับพวกเราต่อให้ข้าและพี่ใหญ่ตายไปแล้ว ก็เป็นเพราะท่าน นายท่านลิ่นหลับตาลงด้วยความเจ็บปวดแม้เขาจะมีความเคยชินกับยุคสมัยที่ให้ความสำคัญกับบุรุษมากกว่าสตรี ดังนั้นหลังจากเรื่องนั้นจึงลบชื่อของลิ่นฮั่นออกจากบันทึกวงตระกูลแต่ต้องมาตกอยู่ในการควบคุมของลิ่นฮั่นเขาจึงรู้สึกไม่อาจจะรับได้ลิ่นฮั่นบอกว่า ลิ่นฉังอวินทำเรื่องเหล่านี้เพราะเขาบีบบังคับเพราะเขาจะยกตระกูลลิ่นให้ลิ่นฉังเฟิงอย่างนั้นหรือ แต่ว่าฉังเฟิงเป็นบุตรชายคนโตของตระกูลลิ่น นายท่านลิ่นยกให้เขาไม่ใช่เรื่องที่สมควรแล้วหรือต่อให้หลายปีก่อนเขาและตระกูลลิ่นไม่ลงรอยกันไล่เขาออกไปแต่ขอเพียงชื่อของลิ่นฉังเฟิงยังอยู่ในวงตระกูลเขาก็ยังเป็นคุณชายใหญ่ตระกูลลิ่นยิ่งไม่ต้องเอ่ยถึงการเลือกผู้สืบทอดรับว่าที่ผู้สืบทอดเดิมก็เป็นอำนาจของผู้นำตระกูลสิ่งที่ลิ่นฉังอวินเฝ้าเพียรพยายามมาตลอดหลายปีนี้ตนเองก็มองเห็นเขาพยายามเต็มที่เพื่อทำให้ดีที่สุดแต่ว่าเมื่อเทียบกับบุตรชายคนโตบุตรชายคนรองที่ได้รับความรักและเอ็นดูมาโดยตลอดไม่ว่าจะเรื่องคุณสมบัติหรือความสามารถต่างก็ยังห่างไกล อยู่มาก ใครกำหนดว่าตระกูลลิ่นต้องเป็นของลิ่นฉางอวินกันหลายปีมานี้เขาพยายามฝึกฝนลิ่นฉางอวินแต่ไม่เคยแสดงออกว่าจะยกตระกูลลิ่นให้ลิ่นฉางอวินเป็นผู้สืบทอดต่อและเหล่าบุตรสาวของเขากลับรู้สึกไม่พอใจเพราะเรื่องนี้กระทั่งยอมไปทำเรื่องโง่เขลาเสี่ยงอันตรายเลยหรือ ลิ่นฉังเฟิงสะบัดแขนเสื้อยืนอยู่ด้านข้างมองสองพ่อลูกตรงหน้าด้วยความเย็นชา แม้เขาจะโกรธเกลียดแม่ลูกพวกนี้ตั้งแต่ยังเด็กหลายครั้งที่สาปแช่งอยู่ในใจให้ครอบครัวที่รักกันของพวกเขาเกิดความขัดแย้งต่อกัน แต่เมื่อยามนี้มาถึงลิ่นฉังเฟิงกลับพบว่าตนเองไม่ได้มีความสุขอันใด สิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงความแค้นเมื่อครั้งยังเด็กที่ยังอ่อนแออยู่ตอนนี้เขาไม่ได้สนใจคนเหล่านี้แล้ว ลิ่นฮั่นเองก็ไม่ได้มีใจจะเถียงว่าใครผิดใครถูกกับนายท่านลิ่นมือที่จับกริชจ่อลำคอนายท่านลิ่นสั่นเล็กน้อยเงยหน้าขึ้นมามองลิ่นฉังเฟิงเอ่ยเสียงดังลิ่นฉังเฟิงปล่อยพวกเราไปได้ยินหรือไม่ปล่อยพวกเราไป ลิ่นฉังเฟิงเคาะปลายจมูกเอ่ยเสียงเรียบเจ้าคิดว่าอาศัยพวกเจ้าเพียงไม่กี่คนจะไปได้ถึงไหนกันเล่าต่อให้พวกเจ้าไปจากจินหลิงจริงคนที่เคยมีเสื้อผ้าหรูหรากินอาหารเลิศรสอย่างเจ้าจะรับชีวิตที่ต้องหลบหนีอยู่ข้างนอกได้หรือปล่อยตาเท่าข้าจะไว้ชีวิตเจ้า หุบปากปล่อยพวกเราไปมิเช่นนั้นข้าจะสังหารเขาลิ่นฮั่นเอ่ยขึ้นมาอย่างไร้ความอดทน ลิ่นฉังเฟิงหัวเราะเอ่ยตามสบาย เจ้าลิ่นฮั่นหรี่ตามองชายชุดแดงตรงหน้า ลิ่นฉังเฟิงเอ่ยเสียงเรียบแม้แต่เจ้าที่ถูกเขาเอาอกเอาใจมาตั้งแต่เด็กยังใช้มีดจี้คอเอาชีวิตเขา ยายจึงคิดว่าชีวิตเขาจะมีค่ากับคุณชายข้าเล่าข้าดูเหมือนเทพเจ้าหรือ สีหน้าของลิ่นฮั่นดูคลายลงเพียงแต่มือที่จับนายท่านลิ่นเอาไว้นั้นยังไม่ปล่อยจุดที่นางยืนไม่เลวนัก หากเหล่าลิ่นฉังเฟิงลงมือก็ไม่อาจเอาชีวิตนางได้ในทันทีคงยากจะเลี่ยงทำให้นายท่านลิ่นบาดเจ็บเอาได้ลิ่นฉังเฟิงส่งเสียงหยันอย่างเบื่อหน่ายเอ่ยให้เวลาพวกเจ้าไตร่ตรองหนึ่งเคอหลังจากหนึ่งเคอหากยังไม่ยอมจำนนพวกเจ้าห้าคนก็ตายไปพร้อมๆกันเถิด เจ้ากล้าหรือลิ่นฮั่นสั่นสถานโดยไม่อาจควบคุมแน่นอนว่านางไม่อยากตายมิเช่นนั้นคงไม่จับตัวบิดาของตนเป็นตัวประกันแต่หากเบี้ยตัวนี้ไม่อาจใช้การได้นางควรทำอย่างไรลิ่นฮั่นมองไปยังลิ่นฉังเฟิงด้วยความลังเลในบรรดาแม่ลูกตระกูลลิ่นแน่นอนว่ายังเป็นลิ่นฉังอวินที่เป็นคนตัดสินใจ ลิ่นฉังอวินมองสำรวจลิ่นฉังเฟิงอยู่นานพลันยิ้มออกมาเจ้าไม่สนใจชีวิตเขาจริงหรือต่อให้ไม่สนใจหากเขาตายอยู่ต่อหน้าเจ้ายังเป็นเจ้าที่บีบบังคับให้ฮั่นเอ๋อสังหารเขาเจ้าคิดจะหนีรอดเหล่าผู้ตรวจการในราชสำนักหรือต่อให้ตัวลิ่นฉังเฟิงจะไม่สนใจในสายตาคนอื่นๆนายท่านลิ่นก็ยังเป็นบิดาของเขา บีบบังคับน้องสาวของตนสังหารบิดายังสะบัดแขนเสื้อยืนชมชาตินี้ทั้งชาติลิ่นฉังเฟิงอย่าได้หวังจะอยู่ในราชสำนักอีกเลย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ